นะคะเบิกค่าใช้จ่ายได้ครั้งละเท่าไหร่คะครั้งละเท่าไหร่หมายถึงพรบใช่ไหมอ่ะมาครูดาอธิบายเรื่องสิทธิพรบให้นะพรบเนี่ยสิทธิ์ของเขาให้จำเป็น2ฝั่งให้จำเป็น2ก้อนแบบนี้นะคะให้จำเป็น2ก้อนฝั่งแรกนะคะพรบมีสิทธิ์2ฝั่งนะฝั่งแรกคือเราเรียกว่าค่าเสียหายเบื้องต้น ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นฝั่งแรกเราเรียกว่าเบื้องต้นนะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือสิทธิพรบนะครูดากำลังอธิบายสิทธิพรบอยู่นะอีกฝั่งหนึ่งเรียกว่าสินไหมทดแทนค่าสินไหมทดแทนทีนี้ใครจะได้ใช้สิทธิ์ฝั่งไหนฟังดีๆนะคะพรบนะในกรณีเบื้องต้นนะคะเช่นคนที่เป็นฝ่ายผิด สมมุติเกิดรถชนกันโครมใครที่เป็นฝ่ายผิด เป็นคนขับฝ่ายผิด จะใช้สิทธิ์จากค่ารักษาพยาบาลจากพรบที่ฝั่งเบื้องต้นเท่านั้นเบื้องต้นคืออะไรได้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 30,000 ไม่เกิน 30,000 ฟังนะถ้าสิทธิ์ฝั่งเบื้องต้นของพรบนะได้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 30,000 และถ้าเกิดตุยขึ้นมา ญาติจะสามารถเบิกค่าปลงศพเราเรียกว่าค่าปลงศพได้อีก 35,000 บาทรวมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาหรือ ค่าปลงศพรวมกันต้องไม่เกิน 65,000 บาท อันนี้ในกรณีของคนขับที่เป็นฝ่ายผิด หรือ2ในกรณีของคนขับผิดเหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้ไปชนกับใครล้มเองชนเองเขาเรียกว่าลงข้างทางเองอะค่ะเช่นขับรถไปล้มขับรถลื่นตกหลุมเสียหลักลงถลายลงข้างทางขับรถไปชนกับตอไม้เองคืออย่างเงี้ยถามว่าใครผิด ก็คือผู้ที่ประมาทก็คือคนขับเองเพราะฉะนั้นถ้าคำถามถามว่าขับรถไปล้มเองชนเองแบบนี้ครูดาสามารถใช้สิทธิพรบเนี่ยได้เท่าไหร่ได้เบื้องต้นนะจำฝั่งเบื้องต้นไว้นะคือได้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 30,000 และถ้าพลาดตุยขึ้นมาก็ได้ค่าปลงศพญาตินะได้ค่าปลงศพอีก 35,000 โอเคไหมคนที่จะใช้สิทธิ์ของพรบฝั่งเบื้องต้นเนี่ยคือ1คนที่เป็นฝ่ายผิดกับ2ล้มเองชนเองเคลียร์ไหมคะ นี่คือสิทธิ์เบื้องต้นจะเรียกร้องอย่างอื่นค่านอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถค่ามูลละเมิดอะไรที่ครูดาบอกเนี่ยเรียกร้องได้ไหมเรียกร้องไม่ได้ค่ะเพราะคุณเป็นฝ่ายผิด และคุณเป็นผู้ประมาทเองจะได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นซึ่งพรบเขาใจดีแล้วนะคะ ในกรณีนี้คุณดูนะคุณพลาดเองคุณผิดเองคุณล้มเอง หรือคุณเป็นฝ่ายผิดเนี่ยเขาก็ยังเยียวยาอย่าเรียกเยียวยาเขาก็ยังคุ้มครอง เขาก็ยังคุ้มครองให้ในส่วนของค่ารักษาพยาบาล ไปแล้วนะไปแล้วนะ ทันใช่ไหมทุกคนทันใช่ไหมพรบความคุ้มครองก็มี2ฝั่งอธิบายในรูปแบบครูดานะที่อธิบายแบบง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆนะคือสิทธิ์เบื้องต้นกับสินไหม คนที่จะมาใช้ในฝั่งสินไหมได้คือ1จะต้องเป็นคนขับฝ่ายถูก ต้องเป็นฝ่ายถูกนะเกิดเหตุชนขึ้นมานะคะแล้วตำรวจชี้แล้วต้องตำรวจชี้นะไม่ใช่เราหรือคู่กรณีหรือไม่ใช่คนอื่นตำรวจชี้เท่านั้นว่าใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดถ้าตำรวจชี้แล้วว่าเราอ่ะเป็นฝ่ายถูกเรามาใช้ส่วนของสินไหม ใช้สิทธิพรบฝั่งสินไหมนะไม่ใช่เบื้องต้นและฝั่งสินไหม และอะไรอีกนะคะในกรณีที่คนจะมาใช้สิทธิ์ฝั่งสินไหมได้คือคนนั่งซ้อนท้ายหรือผู้โดยสาร ผู้โดยสารคนนั่งซ้อนท้ายไม่ถือว่าเป็นฝ่ายผิด ต่อให้คุณไปนั่งซ้อนท้ายรถคันที่ผิดก็ตาม เพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้ประมาทด้วยนะฉันแค่นั่งสอนกับเขามาอยู่ดีๆเขาพาฉันไปลงข้างทางอย่างเงี้ย เขาถือว่าเขาไม่ใช่เป็นฝ่ายผิดเมื่อเขาไม่ผิดเขาจะมาใช้สิทธิพรบในฝั่งของสินไหม คำว่าสินไหมจะได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 80,000 เห็นไหมคะตัวเลขย้ายจาก 30,000 เป็น 80,000 แล้วฝั่งนี้ ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 80,000 และได้อะไรอีก กรณีตุยขึ้นมา กรณีไม่หายใจขึ้นมารักษาไปรักษามาหรือตุยในที่เกิดเหตุเลยญาติสามารถเบิกในส่วนของสินไหมนี่เราเรียกสินไหมแล้วนะ 500,000 บาทต่อ1ชีวิต เห็นไหมคะต่างกันแล้วฝั่งนี้ 35,000 ฝั่งนี้ 500,000 ต่างไหม จำเป็นไหมที่เราจะต้องเข้าใจการใช้สิทธิ์ของพรบนะคะ ถ้าอยู่ฝั่งสินไหมต้องเป็นฝ่ายถูกเท่านั้น แล้วฝั่งนี้เรียกอะไรได้อีกฝั่งนี้มันจะต่างจากฝั่งนี้แล้วนะ เมื่อกี้ครูดาว่าน่าจะมีคนสงสัย ที่แบบว่าอุ๊ย เบิกค่ารักษาพยาบาลได้สูงสุด 30,000 เรารักษาไป 10,000 อีก 20,000 อ่ะเราเบิกได้ไหมไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะถ้าฝั่งเบื้องต้นนะแต่ถ้าเป็นฝั่งสินไหมมาฟังครูดาดีๆ คุณถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งคุณถือว่าเป็นฝ่ายถูกที่ถูกกระทำทีนี้ค่ะพรบคุ้มครองแบบนี้ ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราจะไปเรียกร้องจากคู่กรณีนะแล้วถ้าคู่กรณีมีพรบเราจะได้สิทธิ์จากพรบดังนี้ ได้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 80,000 ถ้าในระหว่างที่เรารักษาตัวที่โรงพยาบาลเรานอนโรงพยาบาลกี่คืน จะได้ค่านอนคืนละ200ด้วย จากไหนก็จากพรบของฝั่งคู่กรณี จากพรบของฝั่งคู่กรณีนะ ทีนี้เรานอนกี่คืนล่ะ1คืน2คืน3คืนไม่เกิน20คืนจะได้คืนละ200คือสูงสุดเต็มที่ไม่เกิน 4,000 บาท โอเคไหมนั่นคือเบิกแยกมาจากค่ารักษาพยาบาลอีกนะค่านอนนี่คือแยกมานะ แยกนะไม่ได้รวมนะคะได้แยกมาอีกทีนี้ได้อะไรอีกสมมุติเรานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรารักษาไปเรียบร้อยแล้วเบ็ดเสร็จค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 30,000 สมมุติ 30,000 แต่เราอะจริงๆอะเราได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลนะคะจากพรบเนี่ยถึง 80,000 ทีนี้ไอ้แก๊ปเนี่ย 50,000 เนี่ยตรงเนี้ย เราสามารถเรียกยังไงได้บ้าง เราไปเรียกในส่วนของมูลละเมิดค่ะ ซึ่งมันยังมีวงเงินเหลืออยู่ของพรบถูกไหมของฝั่งคู่กรณี เราจะใช้สิทธิ์เบิกได้ถึง 50,000 หรือไม่นั้นครูดาบอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าที่ครูดาบอกว่าให้ไปดูสิทธิ์ตัวเองว่าเราได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ที่ครูดาบอกว่าเบิกในส่วนของมูลละเมิดได้เลยซึ่งมาใช้สิทธิ์ฝั่งสินไหมนี่แหละของพรบนี่แหละ คืออะไรในระหว่างที่เรานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล เราขาดรายได้อย่างเงี้ย อันนี้เบิกได้นะเรียกได้นะซึ่งไปเรียกอีกก้อนที่มันเหลืออยู่อะนึกออกไหมเพราะเราใช้ค่ารักษาพยาบาลไป 30,000 ทีนี้ได้เวลาแล้วที่เราออกจากโรงพยาบาลแล้วเราจะมาขอเรียกร้องแล้วเราเป็นฝ่ายถูกเราเรียกร้องได้ เราเรียกร้องได้ค่ารักษาพยาบาลก็ค่ารักษาพยาบาลไปแล้วแต่มันยังมีแกลบตรงนี้อยู่ซึ่งเรารู้ว่ามันมีแกลบและเราได้รับผลกระทบอะไรเรามาเรียกร้องในส่วนของมูลละเมิดซึ่งมูลละเมิดมันมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้มันมาเอาสิทธิ์ของสินไหมตรงนี้ได้ ทีนี้มูลละเมิดคืออะไรอยากปรึกษาค่ะติดต่อได้นี่ค่ะเข้าไปที่ช่องทางนี้เลยเห็นโปรไฟล์ครูดาไหมเห็นรูปครูดาไหมคะจิ้มไปที่รูปครูดาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ มันขึ้นแบบนี้ เนี่ยหน้าโปรไฟล์ครูดาใช่ไหม และเนี่ยช่องทางการติดต่ออยู่ตรงนี้เลย ถ้ากดติดตามครูดาแล้วนะ ตรงนี้เลยนี่มันมี จิ้มนี้ไปที่บ้านเขียว แล้วมันมีเบอร์โทรเรียบร้อย นี่คือช่องทางการติดต่อ ถ้าติดต่อครูดาตัวจริงตัวเป็นๆต้องมาจากช่องทางนี้เท่านั้นนะ ครูดาไม่ไป แอดคุณเองหรืออะไรเองนะ อย่านะ เพราะตอนนี้มิจฉาชีพเยอะนะ มาต่อทีนี้เราจะเรียกร้องในส่วนของค่ามูลละเมิด คนจะเรียกร้องมูลละเมิดได้ฟังครูดานะ ต้องเป็นฝ่ายถูกเท่านั้นย้ำนะ บางคนเนี่ยคุยกันอุ้ยครูดาผมจะเรียกร้องอะไรได้บ้างเนี่ยดูสิผมเจ็บผมเอาเรียกร้องไปเรียกร้องเอาคุณเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดคะฝ่ายผิดฝ่ายผิดจบเลยค่ะ คนอื่นอาจจะมาเรียกร้องเรา คู่กรณีจะเรียกร้องเรานะคะ สมมตินะเมื่อกี้เข้าใจแก๊ปหรือยัง นี่ครูดาอธิบายแค่พรบอยู่นะ แค่พรบเรายังสามารถเรียกร้องได้นะ ทีนี้ค่ารักษาพยาบาลเราไปแล้ว30,000มันยังเหลือวงเงินเขาเรียกว่าวงเงินในส่วนของสินไหมของพรบอยู่นะคะ เราเรียกได้เท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับ ผลกระทบของเราที่เกิดจากเหตุการณ์นี้เขาเรียกว่าเรียกในส่วนของมูลละเมิด เขามาละเมิดเรา เขามาชนเรา เขามาทำให้เราได้รับบาดเจ็บ เขามาทำให้เราสูญเสียอะไรบ้าง อะไรบ้างที่มันงอกออกมาหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ เช่น ทำให้เราเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เราเดินไม่ได้ขาเราหักนะคะ เราต้องซื้อไม้สามขา เราต้องซื้อไอ้ที่ค้ำยันนั่นน่ะค่าใช้จ่ายเรางอกออกมาแล้ว เราเก็บบิลไว้ค่ะ เพราะเราจะเรียกจากเขา อะไรอีกค่าเดินทาง มันไม่ได้จบแค่ว่าเรารักษาพยาบาลแล้วเสร็จนะ หมอยังนัดเรามาล้างแผล หมอยังนัดเรามาแกะเฝือก หมอยังนัดเรามา แล้ว1 เดือนเนี่ยหมอนัดกี่รอบ มันมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งตัวเราและผู้ที่มาเป็นเพื่อนเรา อันนี้เรียกได้ เรียกอะไรได้อีก ในวันที่เรารักษาตัวตั้งแต่วันเจ็บตุ้มขึ้นมานะคะ แล้วหมอให้ไปพักรักษาตัวที่บ้านด้วยจำนวนทั้งหมดกี่วัน แล้วจำนวนวันตรงนี้เราไม่ได้ไปทำงาน จริง ๆ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้เราไปทำงานเราได้รายได้จากการทำงานเนี่ยวันละเท่าไหร่นะคะ แต่เราต้องมีหลักฐานยันเขาด้วยนะ เช่นใบรับรองเงินเดือน นะคะ ให้เขาดูว่าเรามีรายได้ต่อวันเท่านี้นะ เราสามารถเอารายได้ของเราต่อวันเนี่ยคูณจำนวนวันที่ เราพักรักษาตัวได้เลย แล้วเรียกได้เลยเนี่ยเรียกในส่วนของมูลละเมิดก้อนเนี้ย ได้แล้ว1แก๊ปนะ อะไรอีก เราสูญเสียรายได้จากการไม่ได้ทำงานเรียกตรงนี้เลย เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะแต่เราจะต้องมีหลักฐานนะคะ คืออะไร ถ้าเรามีสลิปเงินเดือน มีใบรับรองเงินเดือน หรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่มีพวกสลิปหรือว่าใบรับรองเงินเดือนน่ะใช้อะไรก็ใช้ฐานเขาเรียกว่าค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดนั้นๆที่คุณอยู่เป็นตัวตั้งในการคูณได้เลย เห็นไหมคะ นี่คือส่วนหนึ่งนะ เรียกมูลละเมิดได้ตั้ง6ข้อ แล้วทีนี้คุณก็ไปบวก บวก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 มา ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ และยังสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้อีกนะ เช่นถ้าเราเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมรถ โดนชนแล้วมันพัง แล้วต้องเข้าซ่อมอย่างเงี้ย ค่าซ่อมคู่กรณีต้องชดใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วมันมีค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถอีก เรียกได้อีก มูลละเมิดเดี๋ยวครูดามาสอนแยกอีกทีหนึ่งว่าเราเรียกได้อย่างไรบ้าง เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยแก๊ปบวกกันไปเลย ค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมกันเบ็ดเสร็จได้เท่าไหร่ ยื่นเรียกในส่วนของสินไหมของพรบได้อีก จากฝั่งของคู่กรณีนั่นแหละ เข้าใจที่ครูดาอธิบายไหมคะ เรียกได้ในกรณีเราเป็นฝ่ายถูก เรียกได้ตามจริง เราไม่ได้โอเวอร์ แต่เราได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ครั้งนี้จริง ๆ กระทบอะไรเราบ้าง list ออกมาให้หมดนะคะ แล้วเรียกจากฝั่งคู่กรณีได้เลย ขอบคุณค่ะ คุณถุงเงินสำหรับหัว